สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจาก flash card กันค่ะ
What is flashcard?
เจ้ายูนิคอร์นสงสัยค่ะว่า flash card นั้นคืออะไร flash card ก็คือบัตรคำศัพท์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆจะเห็นคำศัพท์โผล่ขึ้นมา แล้วก็ได้ยินเสียงอ่านประมาณนี้ค่ะ
No.
จากนั้นครูจะให้เวลาหนู 2 วินาทีเพื่อบอกความหมายค่ะ พอหมดเวลา 2 วินาทีเด็กๆ ก็จะเห็นรูปเฉลย พร้อมกับเสียงคำแปลประมาณนี้ค่ะ รู้ ทีนี้เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
Yeah.
โอเค ถ้าเกิดว่าเข้าใจกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
Say.
พูด
No.
รู้
See.
เห็น
Sleep.
นอน
Eat.
กิน
Hear.
ได้ยิน
Run.
วิ่ง
Write.
เขียน
Stand up.
ยืนขึ้น
Sit down.
นั่งลง
Speak.
พูด
Read.
อ่าน
Win.
ชนะ
Walk.
เดิน
Die.
ตาย
Cut.
ตัด
Carry.
ถือ
Draw.
วาด
Draw lots.
จับฉลาก
Fall.
หล่นร่วง เป็นไงคะ ยากกันหรือเปล่า
Easy.
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ตั้ง 20 คำเลยนะ
20. Oh, 20 words.
อย่าลืมเล่น flash card บ่อยๆ เพื่อจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
See you soon. Goodbye. Bye.
Bye.